รายการค้าวันที่ 31 มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการสินสิ้นงวดและปิดบัญชี ข้อ 4 คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ 5 ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสม เข้าไปที่หน้าโปรแกรม Smartbiz 366 นะคะ คลิกไปที่ FinGL เลือกเมนูคำนวณค่าเสื่อมค่ะ คำนวณค่าเสื่อมตั้งแต่เดือน 1 นะคะ ถึงเดือน 1 ค่ะ 2025 คลิกร้องขอได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แจ้งเตือนจากระบบนะคะ จะขึ้นว่าส่งคำสั่งประมวลผลคำนวณค่าเสื่อม ให้คลิกออกได้เลยค่ะ ไปดูรายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาค่ะ ดูตั้งแต่วันที่เดือน 1 2025 ถึงเดือน 1 2025 ค่ะ คลิกร้องขอได้เลยค่ะ รอแจ้งเตือนจากรายงานอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิกตกลงได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานะคะ ราคาสุทธิ แล้วก็ค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมสะสมนะคะ กลับมาที่แอป Smartbiz นะคะ ไปดูที่บันทึกรายงานรายวันค่ะ โดยที่โปรแกรมจะบันทึกให้เราอัตโนมัตินะคะ เมื่อเรา นี่คือรายงานที่โปรแกรมบันทึกให้อัตโนมัตินะคะ ดูเสร็จแล้วกดออกได้เลยค่ะ เราจะมาปิดบัญชีนะคะ ของรายได้และค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมนะคะ เลือกที่ปิดบัญชีค่ะ วันที่นะคะ วันที่ 31 เดือน 1 ปี 2025 ค่ะ สมุดบัญชีนะคะ เลือกเป็นสมุดบัญชีรายวันทั่วไปนะคะ คำอธิบายบันทึกบัญชีเราจะใส่เป็น ปิดบัญชี รายได้ ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมนะคะ เสร็จแล้วคลิกที่ปิดบัญชีอัตโนมัติได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังดึงข้อมูลมาให้เราค่ะ นี่คือรายการที่ระบบได้ทำการปิดบัญชีให้เรานะคะ เสร็จแล้วคลิกบันทึกได้เลยค่ะ เราจะมาตรวจสอบนะคะว่าโปรแกรมได้มีการบันทึกบัญชีของการที่เราได้ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมหรือยังนี่นะคะ โปรแกรมได้มีการบันทึกให้เราแล้วนะคะ กดออกได้เลยค่ะ